สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกะกล่องแนะนำน้ำหอมผู้หญิงนะคะ จากบ้าน Giorgio Armani ค่ะ เราสั่งซื้อจากเว็บไซต์ armanibeauty dot fr ค่ะ ได้มาช่วงเขาทำโปรโมชั่นลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีของแถมให้นะคะ ก็ตามที่เห็นเลยค่ะ เราอยากแนะนำเพื่อนๆนะ สาวๆว่าเราอยู่ที่ฝรั่งเศสเราก็สั่งซื้อก็ประมาณนี้ราคาก็ประมาณนี้นะคะ ก็ไว้เป็นข้อมูลสำหรับสาวๆนะที่ชอบสั่งซื้อออนไลน์ชอบน้ำหอมเหมือนเราค่ะ ของที่เขาแถมมานะก็จะมีกระเป๋าใส่เครื่องสำอางนะคะ มินิลิปสติกนะคะ แล้วก็น้ำหอมขวดเล็ก สิบมิลลิลิตร ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีน้ำหอมตัวอย่างนะของ Acqua di Gioia นะคะ เป็น Intense หรือว่า Intense ค่ะ มาดูน้ำหอมขวดแรกนะคะที่เราสั่งซื้อมาค่ะ ออยู่ในคอลเลกชัน Emporio Armani นะคะ In Love with You ค่ะ เป็น Eau de Parfum ค่ะ คอลเลกชันนี้เป็นน้ำหอมผู้หญิงนะ คอลเลกชันของผู้หญิงค่ะ ก็จะมีหลายตัวพอสมควรนะ แต่เผอิญว่าเราเลือกตัวนี้เพราะว่าเราเคยใช้ขวดเล็กนะคะ มาก่อนนะ เปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นกลิ่นแนว Floral Fruity ค่ะ น้ำหอม In Love with You นะคะ ปลุกเร้าเรื่องราวความรักอันลึกซึ้งของเด็กสาวร่วมสมัยค่ะ องค์ประกอบของกลิ่นอันน่าหลงไหลนี้นะคะ เป็นผลมาจากการผสมผสานของเชอร์รี่ดำ ดอกมะลิ และก็วานิลาค่ะ กลิ่นดอกไม้และก็ผลไม้อันละเอียดอ่อนนะคะ สำหรับผู้หญิงที่เย้ายวนและก็กล้าหาญ เหมาะสำหรับทุกโอกาส top note ของผลไม้นะคะ จะทำให้คุณหลงไหลด้วย เชอร์รี่ดำนะ blackcurrant แล้วก็ราสเบอร์รี่นะคะ จากนั้นกลิ่นหอมของดอกไม้แล้วก็ความเป็นผู้หญิงที่เปล่งประกายนะออกมา ซึ่ง จะถูกครอบงำด้วยดอกมะลิอาหรับนะคะ แล้วก็ base note ก็จะเป็นกลิ่นที่ผสมผสานความหวานของดอกไอริส พาชูรี่ที่แปลกใหม่ แล้วก็ครีมวานิลาค่ะ กลิ่นค่อนข้างหอมฟุ้งเลยนะคะ ตั้งแต่โน้ตแรก top note นะคะ สำหรับความติดทนนะคะ เราก็เคยใช้มาก่อนแล้วนะคะ ก็ หกถึงแปด ชั่วโมงได้ค่ะ แนะนำเช่นเคยนะ ให้ไปลองดมดูก่อนนะ แล้วก็เวลาฉีดก็ ฉีดใส่ผิว ฉีด ตรงจุดชีพจรนะ แล้วก็ฉีด สเปรย์ห่างๆนะ ตรงเสื้อผ้านะคะ ก็กลิ่นจะหอมติดทนนานเช่นกันค่ะ สำหรับบางคนอาจจะ ถ้าไม่ติดทนนานก็อาจจะต้องอาทาโลชั่นหรือว่าครีมก่อนนะ แล้วค่อยฉีดน้ำหอมค่ะ ช่วงที่เราสั่งซื้อนะคะ เราได้ ราคาลดนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เวลาซื้อน้ำหอมเราจะซื้อช่วงเขาทำโปรโมชั่นลดราคา แล้วก็มีของแถมนะ ถ้าเป็นไปได้ค่ะ มาดูน้ำหอมขวดที่สองนะคะ จะเป็น รุ่น Ocean Di Gioia นะคะ เป็น เป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งของเขานะคะ คอลเลกชันนี้ก็จะกลิ่นจะค่อนข้างเบาบางนะ เหมาะที่จะใช้ช่วงหน้าร้อนนะ อของเราก็เคยมีตัวที่เป็น Acqua di Gioia แล้วนะคะ ส่วนขวดนี้ Ocean Di Gioia นะคะ เป็น Eau de Parfum ค่ะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ กลิ่น Floral Fruity ค่ะ เปิดตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบ ค่ะ พลังงานที่มีอยู่ในมหาสมุทรนะ สามารถอธิบายได้ว่ามีชีวิตชีวา แล้วก็เต็มไปด้วยความสุขนะ เหมือนกับน้ำหอมขวดนี้นะคะ เป็นโอเดปาฟังสำหรับผู้หญิงซึ่งเต็มไปด้วยพลังอันทรงพลังนะคะ ราวกับพยายามยกย่อง ความแข็งแกร่งของธาตุน้ำนะ หากคุณรู้สึกกลมกลืนกับธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเรานะ คุณจะหลงไหลในประสบการณ์การดมกลิ่น ที่กลิ่นนี้เตรียมไว้ให้คุณอย่างแน่นอนนะคะ กลิ่นใสดุจคริสตัลนะคะ ด้วยโน้ตของผลไม้ดอกไม้แล้วก็น้ำนะคะ ตอกย้ำเสน่ห์ของผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาพิเศษนะ ในช่วงวันที่อากาศร้อนนะคะ ส่วนประกอบนะของน้ำหอม top note กลิ่นแรกที่ทำให้คุณมีเสน่ห์คือกลิ่นลูกแพรละเอียดอ่อนนะ พร้อมด้วยกลิ่นที่สดชื่นมากนะคะ น้ำหอมนี้ถูกครอบงำอย่างรวดเร็วนะ ด้วยดอกมะลินะคะ ซึ่งทำให้เป็นผู้หญิงและมีความซับซ้อนนะคะ การผสมผสานระหว่างไม้จันทน์และก็มัสก์นำมาซึ่งความลึกนะ แล้วก็ ลักษณะครีมที่ยังคงอยู่นะ จวบจนกลิ่นสุดท้าย base note เลยนะคะ น้ำหอมรุ่นนี้นะคะ เหมาะที่สุดคือคนสมัยใหม่นะ มีชีวิตชีวาอิสระ แต่ก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ลงตัวกับธรรมชาตินะคะ ขวดที่มีเส้นโค้งมนนะคะ สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นผู้หญิงตามธรรมชาติด้วยความทันสมัย และก็ความสง่างาม ตรงตามวิสัยทัศน์ของ Giorgio Armani ค่ะ ความติดทนนะคะของคอลเลกชันนี้นะคะก็อยู่ที่ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ ก็แล้วแต่ผิวของแต่ละบุคคลด้วยนะ บางคนอาจจะไม่ได้นานขนาดนั้นนะคะ สำหรับคอลเลกชันนี้เรามีอยู่ สอง ตัวนะ เป็นตัวแรกจะเป็น Acqua di Gioia นะ แล้วก็ตัวนี้ Ocean di Gioia ค่ะ เป็นคอลเลกชันที่แบบกลิ่น เบาบางนะ หอมแบบธรรมชาตินะคะ ก็มี สอง แบบนะคะ ก็เหมาะที่จะใช้ในช่วงฤดูร้อนหน้าร้อนค่ะ แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ Acqua di Gioia นะ เป็นกลิ่นแนว Floral Aquatic นะคะส่วน Ocean di Gioia ก็จะเป็นกลิ่นแนว Floral Fruity ค่ะ ก็ เขายังมีตัวอื่นอีกนะคะ แต่เผอิญว่าเรามีแค่ สอง ตัวนี้นะคะ ก็แนะนำค่ะ ราคาที่เราได้มาก็ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แนะนำเช่นเดิมเช่นเคยนะคะ ให้ไปลองดมดูก่อนนะ แล้วก็ ลองฉีดดูก่อนนะ ว่าจะชอบกลิ่นแนวนี้ไหม แล้วก็ความติดทนนานแค่ไหนนะ สำหรับเราแล้วเราชอบทั้งสองตัวเลยค่ะ สรุปทั้งสองขวดนี้นะ ที่เราซื้อมาเนี่ย เราชอบเลยทั้งสองขวดเลยนะ ก็ถ้าเป็น Ocean di Gioia ก็เราก็สามารถใช้ได้ช่วง หน้าร้อนนะ หรือว่าจะใช้ได้ทุกวันก็ใช้ได้เช่นกันนะ ส่วนอีกขวดหนึ่งนะ In Love with You ก็ กลิ่นจะค่อนข้างจะฟุ้งกระจายนิดนึงนะ เราก็สามารถใช้ แล้วแต่โอกาสแล้วกันค่ะ ก็เลือกใช้นะ ตามความชอบของแต่ละบุคคลแล้วกันค่ะ สำหรับเราแล้วเราใช้ได้หมดเลยค่ะทุกวันนะ วันไหนที่อยากจะ เป็นแบบแนวผู้หญิง กลิ่นจะฟุ้งกระจายนิดนึงนะ ก็ อยากจะตะโกนนิดนึงนะในเราก็จะใช้ตัว In Love with You นะ แล้วก็วันไหนที่อยากแบบได้กลิ่นแบบสบายๆ เน้นธรรมชาตินะ กลิ่นไม่ฉุนไม่รุนแรงมากก็จะใช้ Ocean di Gioia หรือว่าจะเป็น Acqua di Gioia ไปนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ มาดูตัวขนาดทดลองที่เขาแถมมานะ จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ก็จะเป็น Acqua di Gioia ที่เป็น Eau de Parfum Intense นะคะ เข้มข้นนะคะ เขาก็จะมีความเข้มข้นขึ้นมา ตัว Intense ก็จะเป็น Fruity Floral สดชื่นนะคะ ส่วนตัว Eau de Parfum ก็จะเป็น Floral Aquatic Citrus นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ มาดูน้ำหอมขวดสุดท้ายที่เขาแถมมานะคะ ชื่อรุ่นว่า My Way Nectar เป็น Eau de Parfum ค่ะ เปิดตัวเร็วๆนี้เองนะ สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ กลิ่นแนว Floral Fruity ค่ะ หลับตาแล้วจินตนาการนะ ถึงสวนดอกไม้ที่เต็มไปด้วยดอกไม้ที่สวยงามที่สุดนะคะ นี่คือกลิ่นที่ปลุกเร้าโดย Armani My Way Nectar นะสำหรับผู้หญิงที่จะทำให้คุณตื่นตาทุกวันนะด้วยความมีชีวิตชีวาของกลิ่นดอกไม้ เป็นที่รักของผู้หญิงโรแมนติกทุกคนค่ะ Top Note นะคะเปิดตัวด้วยกลิ่นดอกส้มเบอร์กามอตลูกแพรนะคะ Middle Note ก็จะเป็นดอกไม้ Tuberose Jasmine ใบ violet นะ แล้วก็ base note จะเป็นวานิลา white musk นะคะ แล้วก็ ไม้ซีดาค่ะ น้ำหอมรุ่นนี้นะคะเขาก็จะมี ใบ violet นะ แล้วก็เป็น cedarwood นะคะเพิ่มเข้ามา ก็แล้วแต่คนชอบเลยค่ะ ก็รุ่นนี้ My Way เนี่ยเขาก็จะกลิ่นแนว floral อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็ floral fruity นะ ก็มีเพิ่มเข้ามานิดหน่อยอต้องไปลองดมดูก่อนนะ บาง แล้วแต่คนชอบค่ะ บางคนก็ ชอบอความเขียวเพิ่มขึ้นมานิดนึง บางคนก็จะชอบ floral หวานไปเลยนะ tuberose แนวเข้มข้น double tuberose ก็จะเป็น intense ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง ก็แนะนำเช่นเดิมเช่นเคยค่ะ ให้ไปลองดมดูก่อนนะคะ สำหรับความติดทนนะคะ เราให้อยู่ที่ หกถึงแปด ชั่วโมงได้ค่ะ ส่วนของแถมยังมีอีกนะคะ เป็นมินิลิปสติกค่ะ น่ารักดีค่ะ ขนาดกระทัดรัดนะ ก็เก็บไว้ใช้ค่ะ แต่ปกติก็ไม่ค่อยได้แต่งหน้าสักเท่าไหร่นะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เก็บไว้ ใช้เวลาที่เราต้องการใช้ค่ะ อี พี นี้ก็มาแนะนำบ้านนี้นะ Giorgio Armani นะคะ ซึ่งเขาก็มีหลายคอลเลกชันมากนะคะ มีทั้ง My Way Collection C นะ Acqua di Gioia แล้วก็ ตัวนี้นะคะก็ Emporio Armani นะคะ น้ำหอมเป็นของฟุ่มเฟือยนะคะ ก็ไม่แนะนำให้สาวๆใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะ หรือว่าจะซื้อมาเป็นคอลเลกชันเยอะแยะมากมายนะ ก็เลือกตัวที่ชอบนะ แล้วก็ กลิ่นที่ติดทนนะคะสำหรับเราแล้วนะคะ เรา ชอบนะคะ แล้วก็เราสะสมตามงบที่เรามีค่ะ เรามีเท่าไหร่เราก็สะสมเท่านั้นนะ ก็เราเลือกที่จะซื้อในราคาที่เขาทำโปรโมชั่น ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปที่เราแนะนำน้ำหอมนะ ก็ฝากติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ ไว้เจอกัน อี พี หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ